แหวนพลอยไพลิน สวยนะครับดูอย่างนี้สวยมาก เป็นเหลือบแหวนพลอยมรกต คู่กันนะ แหวนพลอยมรกต กับแหวนพลอยไพลิน แหวนพลอยมรกตก็ สีเขียวสวยนะครับออกเขียวแล้วตอนนี้มองชัดแล้วครับ มองชัดแล้ว เป็นพลอยมรกต จันทร์แท้ นี่ก็เป็นพลอยไพลิน น้ำงาม ยิ่งดูยิ่งสวยครับเปล่งประกาย ดูข้างๆวงแหวน ดูตัวเรือน แหวนมรกตก็สวย สองวงนี้ก็ เป็นงานสั่งทำนะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมจันทร์จังหวัดจันทบุรี ท่านจะสั่งไปขายหรือว่า มองหาธุรกิจเรื่องพลอยก็โทรมาคุยได้นะครับ ทำแล้วสวยงามมาก